ตอนนี้เรา ไปญาติสัญญาเขาแล้วนะคะว่าจะเอาเขาไปชะอำนะอันนี้เอาไปด้วยนะคะนั่งมาด้วยนี่กับวินนะวันนี้พาไปที่ทะเลไปทะเลเดี๋ยวเราพาไปที่ทะเลนะ
พาไปทะเล ไปวิ่งตามไป
ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเล
ไอ้บาหลีมันนึกว่า
ไอ้บี
ไอ้เนี่ยมันขึ้นเอง
เมื่อเช้าเขาเดี๋ยวดิ เมื่อเช้าเขาบอก ไปญาติสัญญาเขาว่าจะเอาไปเที่ยวชะอำเขาบอกว่าย่างอย่าพูดเลยเดี๋ยวเอากูนั่งรถเสร็จแล้วก็เอากูลงว่านะไม่เพื่อนจับมือแล้วนะจับมือแล้วนะบอก FC นะเมื่อเช้าแล้วเดี๋ยวเอาไปจริงๆเห็นไหมนี่นั่งรถจริงๆด้วย ใบย่างไม่ได้โกหกนะเดี๋ยวเราจะพาเขาไปเที่ยวชะอำหน่อยเขาบอกว่าย่างมึงเอากูไปทีไรมึงก็จับกูลงทุกทีแหละให้กูนั่งรถแล้วก็เอากูลงว่านะอันนี้เราพามันจริงๆค่ะ FC พามันจริงๆสัญญาเขาแล้วจับมือแล้วให้มันนั่งรถไม่นั่งก็นั่งข้างนอกโอ้โห
เดี๋ยวจะพาไปขายตัวเลย
นะ อันนี้เอามาจริงๆเอามาจริงๆมีทั้งหมด5ชีวิต5ชีวิต อุด้วยนะคะ ป๋ากลับรถ นี่น้องจารบีนั่งตรงนี้ เราเอามาจริงๆมาจริงๆเดี๋ยวจะว่าแหม วันนี้ได้สนุกแน่นะเห็นจันหมอท้าจังเลยนะท้าใบย่างแต่เมื่อคืนแล้วเดี๋ยวจัดให้วันนี้จัดให้ นะคะเดี๋ยวเรารอติดตามที่ชะอำอีกทีหนึ่งว่าเอาคุณ <laughs> สมจิตไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวรอช็อตต่อไป คุณวิลล่าแล้วนะคะเอาคุณมาทำอะไรคะคุณ
มันเวียนหัวรถ เมารถนี่
<laughs> เมารถ ก็บอกให้มึงนั่งในไม่นั่งในล่ะเพื่อน
โอ้ หมวกหล่นหมวกหล่น โอ้
ไปนั่งนอกรับบรรยากาศ
โอ้ยปวดเยี่ยวอ่ะ
ไปเยี่ยวข้างใน
เนี่ย เมารถนะมินนะ
บีไม่เมาอ่ะ
เมา กินอย่างลึกนี้
นั่งในนั่งในอ่ะ
เดี๋ยวขากลับนั่งข้างในไป
นั่งในเขาให้นั่งในเขาไม่
เดี๋ยวนั่งข้างหน้าไปนะ
นั่งโอ้โหบี ดูดิ
ขยะ
โอ้โห
เมารถว่ะ
บานเลย จะหนีเริ่มกินแล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
บี
มาสัมภาษณ์ก่อน
จะหนีเริ่มกินแล้ว
เปิด เข้าห้องน้ำหน่อย
นี่พี่เห็นมานี่อ๋อเขาเปิดฉี่เขาไปฉี่ก่อน
มีเพื่อนมาเพื่อนจะพาเพื่อนเข้าห้องน้ำมาเพื่อนมา ดูดิบีโอ้โห
พี่เห็นรู้ไหมว่าบ้านใคร
รู้ไหมในบ้านใครรู้ ฮะ
ไปยายบอกเลย
บ้านของ สองคนผัวเมียรู้จักไหม สองคนผัวเมียบ้านเราอ่ะ
เออช่างมันเถอะ
ไม่ใช่ตอนนี้เมาหัว
หมอปลา
อู้ไปเถอะสภาพเนี้ย
ลงไปเลย
เดินมาก่อน
เดินไปก่อนทำเรื่องก่อนเนาะ มาถึงก็คุณสมจิตก็เริ่มปวดฉี่เลยค่ะ
เปิดดิ
เริ่มปวดฉี่เลยค่ะโอ้โห บานเลยว่ะ ปาดก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงพูลวิลล่าแล้วนะคะ เราเริ่มทำกันนะฝาดกันนะอีกคนข้างล่างนะคะนี่คุณจิตเขารู้ ต้องทำอะไรยังไม่ได้บอกงานนะเนี่ยยังไม่บอกงานเขาใช่ไหม นี่หนูฝาดตรงนี้ด้วย ละไอ้ฝุ่นตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้เนี่ย เอาไม้ฝาดละ ให้มีผงเพราะว่าหลายวันมีฝุ่นหน่อยนึงเนาะเพราะว่า เราไม่ได้ <coughs> มาที่เรามารดน้ำต้นไม้นะคะใบไม้เยอะมากนะคะใบไม้เยอะ ไม้เยอะมากมีวินมานะนี่ ไม้เยอะมากเดี๋ยวต้องปัดใบไม้ก่อนตรงนู้นใช้ที่โกยเลยนะ รู้ใช่ไหมวิน ด้านนู้นอ่ะเดี๋ยวป้าจะรดน้ำละเดี๋ยวมันปัดยากถ้าใบไม้โดนน้ำอ่ะถึงให้ปัดก่อนไง รดน้ำจะได้ง่ายนะนี่ เดี๋ยวต้องแต่งต้นไม้ด้วยนะ ใบแห้งๆมีแต่งให้สวยๆนะ รดน้ำนี่โอ้โหนี่คุณจิตเรา ครับจะทำหมดเลยครับ ผ้าแห้งมีนะรู้นะผ้าแห้ง เดี๋ยวส่วนคุณ จารบีอยู่ด้านหลังเดี๋ยวดูคุณจารบีแป๊บนึง จารบีเขารดน้ำกัน เราจะรดน้ำแล้วก็ล้างพื้นเลย อุ๊ต้นไม้ล้มมาตักตั้งขึ้นลูก หนูฝาดให้หมดกันเลยนะหนูค่อยถูที่เดียวนะ ไม่งั้นผ้าหนูเยอะอุ้ยนกพิราบมันทำรังเหรอ เดี๋ยวอย่าลืมห้องน้ำแหละล้างห้องน้ำเดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวดูคุณจารบีนะ ไปย่างเดินเก็บงานก่อน แป๊บหนึ่งนี่ต้นไม้ลาบเนี่ยนี่คุณจารบีค่ะเหมียเตรียมถกกางเกงเลยฮะ ไปทำอะไรครับคุณจารบี
เจ๊เหียนไปไหนแล้ว
เออ
เจ๊เหียนอ่ะ
นี่ยังไม่บอกงานเลยอ่ะเขาล้างเขาเช็ดล้างซิงก่อนนะ เดี๋ยวกวาดถู ตอนนี้เราไปทีละ step เดี๋ยวป้าย่าแต่งอ่ะแต่งนี่ไงแต่งต้นไม้เดี๋ยวเราขอถ่ายทำแป๊บนึง นะ เอาข้างในให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยฝาดข้างในรอบนอกข้างนอกทีหลังข้างนอกเก็บแค่ ใบไม้กับรดน้ำอันนี้นี่คิดว่า นี่อย่าคิดว่า ไม่นี่นะคะนี่ ล้าง เห็นยังเห็นผ้ายัง ป้าย่าผ้าให้เนี่ย มีผ้าแห้งกับผ้าเดี๋ยวเราค่อยนั่นเอาผ้า คือเราทำไปทีแล้วแบบนี้เรา ไม่มาจะมารดน้ำไม้มาอะไรจะมีใบไม้นะคะฝุ่นนี่ฝุ่นเยอะมากเลย ด้านนอกเนี่ยข้างในไม่เป็นไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะข้างในเราปิด แต่ด้านนอก หนูอย่าลืมเอาไม้กวาดละตรงนี้นะลูกนะ เนี่ยละตาม ขอบขอบนี่ เราเสร็จอะไรหมดนี่เราค่อยกวาดเสร็จแล้วเราถูที่เดียวจบเลยเราก็ไม่ย่ำแล้ว นะคะนี่คุณสมจิต รู้งานนะคะ นี่มาเก็บทำเลยไม่ต้องอะไรมากมายเลยเห็นไหม แล้วเรายังเปิดบ้านไม่ได้ข้างในไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะข้างในเราปิดหมดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฝุ่นแต่ด้านนอกสำคัญคือ ทั้งใบไม้ทั้งฝุ่นนะคะเยอะมากนะคะอันนี้วิน นะวินป๋าช่วยกันทำด้านนอก เดี๋ยวป้าย่ารอแต่งต้นไม้ รู้งานเขาจะทำเลยด้วยไม่ต้องอะไรมากบอกอะไรมากนะคะ เขาก็เก็บทำหมดเนี่ยกวาดถู คุณอู้ก็กวาดก่อน ฝุ่นขาวจั่วเลยพื้น มันจะฝุ่นทั้งนั้นเลย จั่วเลย กวาดสักทีนึงแล้วรดน้ำไม้ นี่ก็รดพื้น ทีนี้เราต้องแต่ง ใบไม้ด้วย เพราะเราไม่ค่อยชอบไงมีใบแห้งๆมีใบแห้งๆมีอะไร เก็บทำทีเดียวเลยนะ เราทำงานเขาไม่คุยอยู่แล้ว มาสัญญาไว้ย่าว่าเขาจะมาแล้วก็จะช่วยทำงานนะ เห็นไหมนี่ เอาออกแล้วนะคะ นี่ไม่หลอกเขาแล้วเอามาแล้วเดี๋ยวให้นั่งข้างในบอกให้นั่งข้างในนั่งข้างนอก นั่งข้างใน เขาเก็บเองนะนั่นเองนะรู้ว่าไหนมีฝุ่นไหน สมควรล้างนะคะโต๊ะอีกโต๊ะวันนี้ก็ขาวจั๊วะหมดเลยเดี๋ยว เช็ดน้ำเช็ดฝุ่น ถังเรามีนะเนี่ย เดี๋ยวถังใส่น้ำชุบน้ำเช็ดถังเรามีนะเดี๋ยวไปสังเกตฉันเอาให้เธอดู นี่กระมังใส่น้ำไง นี่กระมังใส่น้ำ ใส่น้ำเช็ดได้หมด โต๊ะก็ขาวจั๊วะเลยเนี่ยฝุ่นข้างนอกฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นเยอะมากเลยข้างนอก เก็บทำนะ นี่ดูแลความสะอาด โอ้อย่าลืมเอาไอเนี่ย เอาไม้ฝาดเราละฝุ่นเห็นไหมนึกออกไหมไม่ต้องเอาออกละฝุ่นข้างบนไอ้ ผ้าใบอ่ะละลงมา เนี่ยเราฝาดเสร็จทีเดียวจบแล้วนี้เราก็ล้างง่ายไงเราก็นี่ง่ายแล้วใส่ว่าย่าต้อง งานนี้ต้องถูหลายรอบหน่อยแล้ววะเนี่ยเพราะฝุ่นมันเยอะมากเลย เนี่ยฝุ่นขาวเลยพื้น ใบไม้มันเยอะไงลมมาอะไรมาเงี้ยใบไม้เยอะจริงๆข้างล่างตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว ทำอันนั้นข้างล่างใบไม้ ที่โกยเรามีสองอันนี่นา ที่โกยขยะเรามีสองอันเนี่ยวิน
ที่ร้านเมื่อกี้อยู่ยังหายไปไหนไม่รู้ไอ้ที่น้ำเงินเนี่ย
โอ้ยอยู่ที่ อุ มีกี่อันนะสองอันหรือสามอันเดี๋ยวป้าง่ายดูฮะ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปเสร็จก่อนนะขออนุญาต ตัดต้นไม้ให้เขาอีก เดี๋ยวดูในโกดังแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว น่าจะมีสองอันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะมีสองอัน เนี่ยเดี๋ยวย่าต้องแต่งกิ่งนะคะเนี่ยแต่งใบไม้นะคะต้นไม้ แต่งให้งามมาเดี๋ยวบีจะรดน้ำนะจะได้ชุ่มจะมองดูสวยเนี่ยมาดินแห้ง นะดินแห้งเพราะว่าเรา ไม่มีเวลามานะคะดินแห้งเดี๋ยวต้องแต่งต้นไม้เสร็จก่อน แล้วก็ วินก็จะเก็บ พวกใบไม้ที่ใบหญ้าแต่งเนี่ยไปทิ้งนะคะนี่ ใบไม้บานเลยเห็นไหมคะ โกย เดี๋ยวผ้ากระเช็ด ฝุ่นหมดโต๊ะเตอะฝุ่น เดี๋ยวเก็บล้างทีเดียวเลยค่ะจบเลย นะ ล้างก่อนเนี่ยคุณสมจิตเขา ทำอยู่ด้านบน เดี๋ยวป้าทำรอบเดี๋ยวข้างบนนี่มีอุกับคุณสมจิตเขาอยู่ข้างบน เนี่ยทำด้านบนนะเดี๋ยวป้าย่าจะดูข้างล่างด้านล่าง เก็บไปแล้วเราล้างเลยทีเดียว จบเลย เห็นไหม เขาล้างเลยเขาไม่เช็ดธรรมดานะเขาล้างน้ำยาเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ บอกให้เลยนะ เป็นกำลังใจสู้ๆกันหน่อยนะให้ติดอันนี้เขาออกมาอย่างสมใจแล้วนะคะไม่หลอกเขา เอามาด้วยเขาอยากมาช่วยด้วยนะ เนี่ยเอาออกแล้วนะคะเอาออกแล้ว